วัสดีครับ ผมจะมาสอนการ เตรียมเงินสดหน้าร้านหรือว่าเงินทอน สมมุติว่าวันนี้ตอนเช้ามาเปิดร้าน เรามีเงินสดยกยอดมาจากเมื่อวาน หรือว่ามีการเตรียมเงินทอนไว้สำหรับวันนี้เกิดขึ้น ไปที่เมนูด้านซ้ายครับ จัดการงาน แล้วก็เงินสดหน้าร้าน กดเพิ่มมุมบนขวาครับ ใส่จำนวนเงิน สมมุติว่าเรายกยอดมาจากเมื่อวาน 9,000 บาท หมายเหตุรายละเอียดเราก็ใส่ว่า เงินยกยอดจากเมื่อวาน ถามว่าเงินตรงนี้จะไปปรากฏตรงไหน เงินในนี้จะไปปรากฏตรงรายงานประจำวันครับ รายงานประจำวันก็จะมีแท็บด้านบนสุดเลย บอกว่าเงินยกยอดมาจากเมื่อวาน 9,000 บาท แล้วก็ถัดมาจะเป็น รายการค้าที่เกิดจากเงินสด แล้วก็ มียอดเงินสดคงเหลือ ยกยอดมาหรือเตรียมเงินสดหน้าร้านไว้ บันทึกที่จัดการงานแล้วก็เงินสดหน้าร้าน ขอบคุณครับ